สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำตลอดทั้งสัปดาห์เคลื่อนไหวผันผวนในกรอบทางเทคนิค โดยมีปัจจัยกดดันจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอย่างไรก็ดีนะคะ หลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่บ่งชี้ตลาดแรงงานของสหรัฐที่เริ่มคลายความร้อนแรงจะเป็นปัจจัยให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมสัปดาห์หน้ากดดันค่าเงินดอลลาร์ส่งผลให้ราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ สัปดาห์หน้า สิบสองถึงสิบหก มิถุนายนมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้นที่คาดว่าจะส่งผลกระทบให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวน โดยเฉพาะการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคประจำเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะประกาศในวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดใช้ประกอบการพิจารณาปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะทราบผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟดในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายนรวมทั้งดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ ประจำเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อมูลเงินเฟ้อนะคะ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดให้ความสำคัญ นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิตเขตรัฐนิวยอร์กประจำเดือนมิถุนายน ดัชนีภาคการผลิตของเฟดฟิลาเดลเฟียประจำเดือนมิถุนายน ยอดค้าปลีกประจำเดือนมิถุนายน ดัชนีภาคการผลิตอุตสาหกรรมประจำเดือนพฤษภาคม ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากรัฐมิชิแกน จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ รวมถึงติดตามการประชุมของธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี และธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพัน ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาท ขายออก สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สิบหก สตางค์ ขายออก สามหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้าง Mem สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองคำในทุกๆวันคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ